ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอ การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ ซึ่งเป็นพืช หลังฤดูทำนาครับ ซึ่งสร้าง เม็ดเงินให้กับเกษตรกร ปีหนึ่งก็ ประมาณหลายหมื่นอยู่ครับนี่ ถ้าเกิดแป้งตัวนี้นี่ เป็นแป้งที่ ทำทุกปีครับ ซึ่งประสบ ผลสำเร็จ พอสมควรครับซึ่งเพิ่นปลูก ในพื้นที่ หาไรครับ ครับเชิญชมครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอ การปลูกข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ หลังฤดูทำนาครับ ซึ่งพื้นที่ ที่บ่ได้ ใส่สอย อยู่ไกลแหล่งน้ำ เหมาะสมครับ เพราะว่า การเกษตรสำหรับภาคอีสานนี่ ค่อนข้างจะเป็น ภาคที่ ได้รับแสงแดด พอสมควรครับ สำหรับอาชีพ เสริมหลังฤดูทำนานี่ การปลูกข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ครับซึ่ง ข้าวโพดพันธุ์นี้นี่ เป็นข้าวโพดที่ ตลาดต้องการสูงครับ บ่ว่าจะไปเป็นทำอาหารสัตว์ เป็นอาหารงัว อาหารไก่ นี่ล้วนแล้วแต่ ต้องใส่วัตถุดิบ จากข้าวโพดทั้งสิ้นครับ สำหรับเกษตรกรเนี่ย ที่มีพื้นที่ ที่ว่างๆมีไก่เลี้ยงน้ำนี่ ก็อยากแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนี่ ได้ทดลองปลูกครับ ซึ่ง ข้าวโพดนี่ เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย อีกชนิดหนึ่งครับ ช่วงหลังๆมานี่ ได้รับความนิยม พอสมควรเลยครับนี่ ค่อนข้างว่าจะเป็น พืชกระแสหลักเลยล่ะครับนี่ พืชหลังฤดูทำนานี่ พี่น้อง เกษตรกรนี่ที่มีที่ว่างๆก็ลองเบิ่งครับ ลองใส่ พื้นที่ ให้เป็นประโยชน์ครับ ซึ่งคลิปนี้นำเสนอ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งพื้นที่นี่ ปลูกมาได้ หกสิบกว่ามือครับ อ่าหกสิบกว่าวัน ซึ่ง กำลังสิออกดอกครับนี่ผลผลิตนี่เริ่มสิมาแล้วนี่ สังเกตได้จาก ช่อดอกกำลังแท่งครับนี่ปลายแหลมๆช่วงระยะนี้แหละ ที่จะ ให้ผลผลิตแล้ว เก้าสิบมือนี่ค่อนข้างจะ ออกฟักแล้วครับ ครับ สำหรับ การปลูก มันก็ต้องมีวิธีปลูก มีเคล็ดลับในการปลูก อยากจะ สอบถาม เกษตรกรผู้ปลูกเลยครับ มันจังจิต ได้รับความมั่นใจ ว่าเฮ็ดยาก หรือเฮ็ดง่าย ครับก็จะพา มาสัมผัสเจ้าของสวนเพิ่น จักหน่อยมั้งครับนะเพิ่นมีเคล็ดลับดีๆฝากท่านผู้ชม เพื่อ ได้รับ ความสนใจในการปลูกในรอบปีถัดไปครับ เชิญชมครับ ครับ สำหรับ เคล็ดลับในการปลูกข้าวโพดนี่ ให้ได้ผลผลิต ที่คุ้มค่ากับการลงทุนครับ มาคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นเบิง มื้อนี้เพิ่นมีเคล็ดลับมาฝากพี่น้องครับ ซึ่ง เพิ่นอยากเผยแพร่ อยากให้พี่น้องเกษตรกรนี่ นำไปใส่ครับ ซึ่งประสบผลสำเร็จ เมื่อปีที่แล้วครับ ปีกายนี่เพิ่นขายได้ เป็นแสนครับเนี่ย แสนพอดีว่าซั่น อ่า มา สัมผัสเพิ่น จักหน่อยครับเนี่ยสำหรับสูตรให้พี่น้องเกษตรกร ที่สิปลูกในปีต่อต่อไปครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับซื้อจังไหนนอ
ซื้ออันแม่กุ้ง
แม่กุ้งเนาะโอ้บ้าน
จ้ะ บ้านดอนแก้ว
บ้านดอนแก้วตำบล
ตำบลโนนขออำเภอโนนคูน
จะ
จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้ครับปลูกในพื้นที่นี่จักไรเนาะครับนี่
ประมาณห้าไร่นี่แหละจ้ะ
หาไรเด้อพี่น้องอ้าวเพิ่งหาไร อู้ยงามคักครับเออ เฮ็ดได้งามจังซี่นี่มีมี เทคนิคมีวิธีการจังไดเนาะพอสิบอกพี่น้อง อ่าท่านผู้ชมได้บ่เนาะครับนี่เคล็ดลับนี่
โอ้เคล็ดลับมันก็บ่ยากดอกก็มีแต่ขี้ไก่กับปุ๋ย
โอ้ขี้ไก่
ห้าไร่นี่ขี้ไก่ก็สิอยู่ประมาณสามร้อยสามร้อยกว่าบ่ได้ใส่หลาย
โอ้ใส่ร่องพื้นแม่นบ่ครับนี่
รองพื้นอยู่
โอ้ใส่ร่องพื้น
ขี้ไก่ห้อยแล้วก็ ปุ๋ยสูตรเสมอ
โอ้
ห้องอีกรอบหนึ่ง
สูตรเสมอนี่คือสิบห้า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 สามตัวเด้อพี่น้อง
สิบห้าสิบห้า
อ่าจักกระสอบเนาะหาไรนี่ร่องพื้นนี่
อันเบิดประมาณสามสอบ
สามกระสอบครับอ้าวสรุปก็คือมีขี้ไก่นี่สามร้อยกว่ากระสอบ อ่าแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้าสิบห้า จักกระสอบก็ สามกระสอบครับเออนี่รองพื้นสำหรับรองพื้นเด้อพี่น้อง
สาม สามสอง
แล้วก็ พันนี่
พันเจ็ดแปดเก้า
พันพันนี่เพิ่นขายในตลาดครับยี่ห้อมันก็ เจ็ดแปดเก้าว่าซั่นอ่า ปลูกได้จักมื้อแล้วครับนี่
ปลูกวังวันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกา
อ๋อ ยี่สิบสี่พฤศจิกาก็สองเดือนกว่าเนาะ
แม่น
เออปีที่แล้วนี่ว่าได้เป็นแสนนี่ ปีนี้นี่คาดว่าจะประมาณได้หลายกว่าเก่าหรือน้อยกว่าเก่าเนาะ
ก็สิอยากได้หลายกว่าเก่าล่ะเนาะ
เออ ช่วงนี้นี่ได้ยินข่าวว่าเอ่อข้าวโพดนี่เป็นราคาครับปีนี้อ่า คาดว่าสิได้อยู่ ว่าเจ็ดแปดบาทอยู่เนาะ เออคันได้ซ้ำนี่นี่แสนขวมบ่นี่ครับคันได้เจ็ดแปดบาทนี่
ความจัก หมื่นสองหมื่นก็เอาละ
โอ้ประมาณแสนเอ็ดแสนสองครับนี่ หาไร่ หาไร่ ถ้าแม่นปล่อยว่างซื่อๆนี่ก็ บ่ได้เงินพอบาทเด้อพี่น้อง นี่โอ้ยเขียวงามมั่นครับนี่ นี่กำลังสิออกดอกแล้วครับ มันแหลมแล้วนี่ นี่
กำลังใส่ปุ๋ยหมาก
โอ้นี่ปุ๋ยรอบสองกำลังสิใส่เด้อพี่น้อง ใส่ปุ๋ยสองรอบเนาะปกติแล้วรองพื้นอ่า
สามสาม
สามบ่ครับโอ้สามเทือเด้อครับพี่น้อง
สาม
ใส่ปุ๋ยสามครั้งอ่า
ใส่สาม เบิดปุ๋ยสิบห้าสิบหกสอบแล้ว
โอ้นี่มันต้องลงทุนครับ ใส่ปุ๋ยสาม สามกระสอบเทือแรก แล้วก็เทือสองอีกจักสอบ
เพื่อสองอีกสิบสอบ
อีกสิบกระสอบครับเป็นสิบสามรอบสุดท้ายนี่เท่าไหร่บัดนี้
รอบสุดท้ายนี่ซื้อมาแล้วห้าสอบ
หาอีกห้ากระสอบครับ อ่า
พ่อบ่บุ
เป็นสิบแปดกระสอบโอ้ขายได้เป็นแสนกว่าคาดว่านี่ว้า มีกำไรอยู่ครับพี่น้องมีกำไรครับดีกว่า อยู่ซื่อๆเนาะ เออ ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ให้เคล็ดลับกับท่านผู้ชมครับ ครับขอบคุณครับผม
จ้า
ครับนั่นก็เป็นเคล็ดลับอ่า ที่เอามาฝากพี่น้องอ่า ที่ ผู้อยากปลูก อ่าข้าวโพดในรอบปีต่อไปครับ ครับอ่า สำหรับ ลักษณะของลำต้นที่สวยงามครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับอยู่ข้างล่างอ่า ซึ่ง มีลำต้นที่สูงอ่าตรงครับอ่าถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วนี่ฝักออกมานี่ อ่า ฝักใหญ่แน่นอนครับ ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่น้อง ท่านผู้ชม เอาไว้ส่ำนี้ครับเคล็ดลับดีๆมีนำเสนอในคลิปต่อไปครับอ่า เป็นคลิปหยังแล้ว ก็ต้อง อ่าติดตาม ตอนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ท่านผู้ชม ที่รับชมและกดติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ